สวัสดีครับคลิปนี้ ก็มาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ IsuzuRocky หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับเป็นรถหกล้อของผมเอง พอดีเลิกงานมาคลัตช์หมดตอนเย็นนะครับ ก็ใช้รถปิกอัพลากมานะครับก็ลากได้นะครับ รถมิตซูสตาร์ด้า ใช้สายสเตย์ลากมา อาการคลัตช์หมดก็คือจะเหยียบคลัตช์ไม่ลงนะครับ และก็ เข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ แต่เครื่องสตาร์ทได้นะครับ เราก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ลากมานะครับ ผมอยู่อู่ ณรงค์ เดชคาแคนะครับอู่อาจารย์ตี เป็นน้าผมเองนะครับ IsuzuRocky หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ คลิปนี้ผมจะทำเพื่อ เก็บข้อมูลอะไรนะครับเวลา ใครใช้ตรงรุ่นนะครับจะได้ไม่ต้องแกะซื้ออะไรแล้วก็ประกอบได้เลยนะครับ ก็สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับคือถอดเพลากลาง ก่อนถอดเพลากลางนะครับเราต้อง mark ขีดนะครับ ใส่ให้ตรงรูเดิมนะครับถ้าเราใส่ไม่ตรงรูเดิม ไอ เพลาท้ายมันจะหอนนะครับ แล้วก็ถอดสายเกียร์ถอด เกียร์ฝาก แล้วก็ถอดสายเบรกมือ สายเกียร์มีสองเส้นนะครับแล้วก็ถอดสายลมบอก แล้วก็ถอดสายน้ำ สายน้ำมันคลัตช์นะครับ ใช้ ใช้ประแจหนีบไว้นะครับใช้คีมล็อกหนีบไว้ ไม่ให้สายมันรั่วแต่ตอนรื้อลงผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็มาถอดตรง หัวหมูนะครับ น็อตประมาณสิบกว่าตัวนะครับ คราวนี้ก็ดึงถอยออก ใช้ตะเข้ยกขึ้น นี่ครับ ถอดออกมาแล้วก็เอาไปเทียบอะไรนะครับ ผมซื้อที่ร้านเฮียหลามนะครับอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโส ก็ขนาดอะไรนะครับอันนี้ตัวใหม่ผมได้มาแล้ววงนอกสิบสามนิ้วนะครับ แล้วก็วงในเจ็ดนิ้วจุดสองนะครับ นี่ครับเบอร์ สี่ เจ หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ ข้างใน วงในเฟืองเดี๋ยวค่อยหยุด วิดีโอนับดูนะครับผมก็ลืมนับเหมือนกันครับผม ก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ตัวนี้ของใหม่ครับ ของใหม่ได้มาแล้วเฮียหลามแกขายออนไลน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้แกแปะลิงก์ แกขายทาง Lazada นะครับอันนี้ก็คือถอดตัวเก่าออก ลูกปืนตรงคลัตช์ยันนะครับก็เปลี่ยนเฉพาะลูกปืนเราก็ดูดลูกปืนตัวเก่าออกเอาตัวใหม่เข้าไปแทนนะครับ ก็มีเบอร์ลูกปืนนะครับ เนี่ยมันภาพไม่ค่อยชัดนะครับ C C T ห้าห้า S L อะไรเนี่ยนะ กล้องก็ไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้ ครับผมดูที่กล่องนะครับ ซี ที ห้าห้า บี แอล หนึ่ง นะครับ